สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle กันต่อนะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของพลังต่อสู้ทีมนั่นเองว่าวิธีการจะเพิ่มพลังต่อสู้ทีมเนี่ยมีที่ไหนบ้าง แต่ว่าผมจะไม่เอาแบบง่ายๆ เพราะว่าพวกแบบง่ายๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มาเล่น Summoners War ส่วนใหญ่เนี่ยรู้หมดอยู่แล้วว่าเออเนี่ยการเพิ่มพลังต่อสู้ทีมเนี่ยพื้นฐานง่ายๆเลยก็จะมีการใส่ของให้อุปกรณ์ตัวหลักอ่ะอันนี้ก็คือได้พลังลบ หรือไม่ก็จะเป็นพวกการอัพเลเวล monster อัพเลเวล อัพ skill วิวัฒนาการเนี่ยพวกนี้คือได้พลังลบหมดเลย หรือได้ตัวของพลังต่อสู้หมดเลย คุณใส่ยิ่งเยอะก็ยิ่งพลังเยอะนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าขึ้นขั้นสิบเนี่ยก็จะมีพลังลบที่เพิ่มขึ้นเนี่ยขึ้นถึงขั้นสิบห้าก็จะมีพลังลบที่เพิ่มขึ้นอันนี้คืออย่างง่าย เพราะว่าใครๆก็รู้เพราะตัวเกมก็บอกใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่ Rydens เนี่ยจะมีที่ในการเพิ่มพลังลบครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะพลาดแล้วก็มองข้ามไปไม่ได้สนใจในจุดนั้น แต่ว่ามันได้ตัวของพลังลบด้วย โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเทคนิคในการเพิ่มพลังลบแบบพิเศษที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจนะครับ เราจะเริ่มกันที่ที่แรกเลยนะครับ ที่แรกเนี่ยเราจะเรียกว่าแท่น summon อ่ากาชา กาชาที่คุณสุ่มๆกันนี่แหละ การกาชาเนี่ยได้รับ stat ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะโฟกัสในส่วนของตัวกาชา stat ที่เป็นกาชา summon ธรรมดาครับหรือกระดาษขาวนะครับ การสุ่มกาชากระดาษขาวเนี่ยจะได้ในส่วนของตัว monster ระดับหนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวค่อนข้างง่ายมากๆ เพราะว่าเวลาได้มาเนี่ยมันก็ซ้ำใช่ไหมอ่าซึ่งการซ้ำในแต่ละครั้งเนี่ย คุณรู้หรือไม่ว่ามันจะได้รับในส่วนของตัวสิ่งที่เรียกว่าสมุดบันทึกครับผม สมุดบันทึก monster เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้พวกตัวละครซ้ำๆนะครับ มันจะมีเลเวลของมันเป็นระดับระดับ ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับพลังโจมตีตามสถานะ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าคุณขึ้นหนึ่งระดับสี่เนี่ย คุณจะได้ attack ธาตุไฟทั้งหมดเลย แปลว่าพวกตัวละครธาตุไฟทุกตัวเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มเพิ่มขึ้นบวกหนึ่ง หรือบางตัวเนี่ย คุณจะได้รับแบบ stack ซ้ำไปอีกเนี่ย พวกเนี้ยก็คือจะได้ในส่วนของตัวพลังเพิ่มขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มดูซิว่า ถ้าเราลองสุ่มดูจนแบบมัน up เลยเนี่ย มันจะมีได้ stat เพิ่มไหม แต่เนี่ยคือผมผม up ไปเยอะแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถลองดูได้นะ ถ้าเกิดว่าได้ซ้ำเยอะๆเนี่ย จนมันสามารถแบบมี up ขั้นได้เนี่ย มันจะได้ในส่วนของตัว stat ด้วย เนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่า อย่างนี้คือได้บันทึกแล้ว ถ้าตัวไหนแบบเราได้ซ้ำจนมันขึ้นว่าบันทึกได้เนี่ยแปลว่าตัวละครนั้นเนี่ยสามารถที่จะส่งบันทึกได้ครับ อ่ะ เราก็ดูแล้วเนี่ยแม่เราได้มาแล้วหนึ่งอัน เราก็มาดูเลย อันนี้เราได้เป็นตัวของธาตุมืดนะครับ เป็นตัวน้องผีนั่นเอง ซึ่งตัวผีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ monster ธาตุมืด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ธาตุมืดในทีมเนี่ย มันก็จะไม่เห็นผล ในที่นี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นพลังลบแบบ คิดตามทีมที่เราใช้ อย่างทีมที่ผมใช้ตอนนี้มันไม่มีธาตุมืด มันก็เลยไม่เห็นว่าพลังทีมมันเพิ่ม แต่ถ้าคุณแบบใส่ตัวธาตุมืดอยู่เนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าเวลาคุณกดอัพเข้าไปเนี่ย มันจะได้พลังลบเพิ่มด้วย แปลว่าถ้าคุณอยากได้พลังลบตรงนี้เพิ่มเนี่ย คุณก็แค่ต้องสุ่มกาชาให้เยอะขึ้นนั่นเอง อันนี้คือที่แรกนะครับ ส่วนที่ที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลองอัพมันอย่างจริงจังนะครับ ที่ที่สองจะเป็นตัวของจุด skill นั่นเอง การอัพ skill เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวพลังด้วยนะครับ ก็คือคุณกดอัพไปเนี่ยพลังมันเพิ่มนะ เออไม่ใช่ไม่เพิ่มนะ พลังมันเพิ่ม โดยการเพิ่มของมันเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มแบบถาวรนะครับ อ่ะซึ่งเพิ่มทุกอันเมื่อคุณจะอัพ passive อะไรก็ตามเนี่ยมันเพิ่มหมด ตรงเนี้ยบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าพี่รู้แหละมันเพิ่มอ่ะ แต่ผมจะหาที่อัพ skill จากไหน มีไม่พอ ถ้าคุณอยากได้ที่อัพ skill เพิ่มนะครับ ผมจะบอกเลยว่าที่อัพ skill ในเกมเนี้ยสามารถที่จะ craft ได้นะครับ ให้คุณกดไปที่ทักษะอาชีพนะครับ ในส่วนของตัว อ่า น่าจะเป็นตัวของแปรธาตุนะ นี่คุณจะเห็นว่าแปรธาตุเนี่ยมันสามารถอัพตัวของหนังสือ skill ได้ครับ ที่ tech level หกแปลว่าถ้าคุณมาถึง tech level หกเมื่อไหร่เนี่ย แปรธาตุเลเวลหกเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะสามารถอัพหนังสือ skill ได้แบบไม่อั้นเลย ส่วนตัวของชิ้นส่วนบันทึกงานวิจัยเนี่ย ก็สามารถหาได้จากพวกตัวของ dungeon ที่เป็น dungeon กองกำลังนะครับ ทั้งทุกแบบเลย คุณก็สามารถทำ skill ได้เยอะกว่าคนคนอื่น แล้วถ้าเกิดว่าคุณมี skill เยอะกว่าคนอื่นเนี่ย คุณก็จะพลังลบเยอะกว่าคนอื่นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ตัวเกมเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเทคตรงนี้ด้วยที่เอาไว้เพิ่มพลังลบนะครับ อ่าหลายๆคนไม่รู้เนาะ อันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง อ่ะ มีอีก นอกจากที่แบบอัพ skill แล้ว จริงๆเกมนี้ใน feature แทบจะเกือบทุกอันเนี่ยช่วยดันพลังลบนะครับ แต่ผมจะบอกว่าอันไหนที่คุณมองข้ามไปแล้วกัน ต่อไปจะเป็นพวกตัวของแฟชั่น เฮ้ย แฟชั่นมีด้วยเหรอ แฟชั่นมีนะครับ แฟชั่นเนี่ยคือมันจะได้ตามเอฟเฟกต์ชุดครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะไป craft เสื้อผ้าชิ้นๆนั้น ครบเซตได้เนี่ย มันจะทำการเพิ่มพลังให้ ซึ่งมันจะมีการเพิ่มพลังหลายแบบมากๆ เช่น monster นักรบ อัศวิน หรือจะเป็น defense นะครับ หรือจะเป็นตัวละครหลักก็มีนะครับ อย่างบางตัวเงี้ย เวลาใส่ปุ๊บ Attack all Beer ก็จะได้เลย ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีเนี่ย มันจะได้รับตัวของเอฟเฟกต์ด้วย ซึ่งอย่างผมเนี่ยมีอยู่แค่ สอง อันเท่านั้นเองก็คือเลือดกับพลัง defense นักรบ อ่ะที่ที่เราได้มา แปลว่าตัวผมก็จะได้พลังลบจากตรงนี้เหมือนกัน สายสุ่มแฟร์นะครับ ก็สามารถซื้อสะสมได้ คุณก็จะรับ stat ถาวร แบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอแค่คุณมีตู้เสื้อผ้าอยู่ในทีม คุณก็จะได้พลังลบเพิ่ม อาจจะไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหลายตัวเนี่ย หรือคุณไปสร้างเอาเนี่ย มันก็จะได้เยอะนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าบางเซตนะครับ หลายเซตเลยสามารถสร้างได้ โอเค ต่อไปเป็นในส่วนของตัวเลเวลบัญชีนะครับ เลเวลบัญชีเนี่ยจะได้มาจากการอัพเลเวลลูกน้อง ทุกๆครั้งที่เราอัพเลเวลลูกน้องเนี่ย หรือตัว monster เนี่ย ค่าบัญชีมันจะเพิ่ม เช่นอย่างตอนนี้ผมมีค่าบัญชีอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด เลเวลสี่สิบสอง เวลาคุณไปอัพ monster เพิ่มเลเวลขึ้นมาเนี่ย เลเวลบัญชีมันจะเพิ่มครับ เช่นอย่างตอนนี้ผมลองอัพอีฟิตไปเลเวลเจ็ดสิบดู ปั๊บ แล้วคุณกลับมาที่ตัวของเลเวลบัญชีครับคุณเห็นว่ามันเพิ่มขึ้น ซึ่งทุกๆครั้งที่มันเพิ่มตัว level up เนี่ย คุณจะได้ตัวของ skill บัญชีครับ skill บัญชีทุกๆครั้งที่คุณอัพเนี่ย มันจะได้พลังลบครับ อย่างตัวผมเนี่ยตอนเนี้ยไปโฟกัสที่ตัวลูกน้องเยอะก็คือลูกน้องฝั่งโจมตีผมเต็มเลย แล้วเวลาคุณเล่นเนี่ยมันมีลูกน้องสามตัวไงแปลว่าทุกตัวละครเนี่ยจะได้รับ stat จากตรงนี้ทั้งหมดเลย ก็หมายความว่า คุณจะได้พลังลบเยอะขึ้น ซึ่งแล้วแต่บางคนนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเล่นเป็นฝั่งตัวละครหลักอ่ะอย่างเช่นออเบียบางคนเนี่ยเป็นสายแบบ สายบู๊อ่าตัวละครหลักแรงมากๆเนี่ยก็มาอัดตรงนี้เต็มที่จะได้พลังลบในส่วนของตัว ตัวละครหลัก หรือบางคนเนี่ยอยากได้ฝั่งของพลังป้องกันมอน เน้นสายแท้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือการเพิ่มเรื่องบัญชีนะครับจะช่วยในส่วนของตัวการเพิ่มพลังลบได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมเชื่อว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ หลายๆคนเนี่ย มักจะ ไม่ใส่ใจมาเลย แต่ว่ามันได้พลังลบเยอะมากนะครับ เราจะเรียกว่าหอคอยนภานะครับสำหรับหอคอยเนี่ย มันจะมีในส่วนของตัวการอัพเลเวลหอคอยด้วยซึ่งตรงเนี้ยถ้าคุณอัพนะครับ มันจะได้รับพลังลบอย่างตอนนี้ผมอัดพลังลบไปเนี่ย เป็นตัวของตัวละครหลักเนี่ยเลเวลระดับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัวของระดับตัวลูกน้องเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแปลว่าผมได้ เอฟเฟกต์จากตัวลูกน้องเนี่ยเยอะมากก็คือ ผมได้ที่ได้รับเนี่ย เยอะจริงๆนะคุณดูเนี่ยผมได้ Attack Monster Defense Monster ตัวละครหลักเนี่ย ได้ Attack ลูกน้อง Defense ลูกน้อง เอช พี ลูกน้อง แล้วก็พวกเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเพียบเลย ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์จากหอคอยครับ แล้วเวลาเราอัพเนี่ยมันส่งผลต่อ stat ของด้านนอกโดยคือคุณอัพเลเวลหอคอยเนี่ยตัวละครพลังลบตรงเนี้ยก็เพิ่ม ตัวละครพลังลบที่เป็นพลังลบรวมเนี่ยก็เพิ่ม ตอนนี้ผมมีอยู่ เท่าไหร่นะผมมีอยู่ตัวของ พลังลบอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ยถ้าเราไปอัพหอคอยเพิ่มเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มแต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็ไม่ได้แสดงผลนะครับอย่างเช่นตัวของพวกค่าเปอร์เซ็นต์เสริมด้านในเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็อาจจะไม่เพิ่มแต่ว่าถ้าคุณใช้ตัวละคร ที่แบบ ตรงสายเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้อย่างเช่นถ้าคุณเล่นแบบ พวกธาตุไฟอ่ะก็จะแบบอาวุธแบบว่าเป็นเสริมพลังพิเศษตรงเนี้ยมันจะไม่โชว์เป็นพลังลบแต่ว่า มันจะเป็นความเสียหายจริงที่เกิดขึ้นแต่ถ้าคุณอยากได้พลังลบรวมเนี่ยเอาไว้ลงดันเนี่ย แนะนำให้มาลง ส่วนการอัพเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของตัวหินนะครับเป็นตัวของโทเค็นผู้พิทักษ์ อ่ะโทเค็นทดสอบแล้วก็ตัวของเหรียญแห่งราฮิล เหรียญพวกนี้หาจากไหนเหรียญพวกนี้จะหาได้จากตัวของหอคอยนภาระดับ ธรรมดานะครับคือตีแบบธรรมดาเลย เอ่อการตีธรรมดาเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวเหรียญด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีเหรียญมากพอเนี่ย คุณก็สามารถผ่านไปได้เพียงแต่ว่าการเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็คือ ทุกๆครั้งครับที่คุณผ่านหอคอยนะครับ ในรอบที่สองเป็นต้นไปมันจะมีเงื่อนไขที่ยากยิ่งขึ้นพร้อมๆกับ รางวัลที่สูงขึ้นอย่างเช่นตอนนี้ผมยกตัวอย่างจะลงหอคอยชั้นสิบสอง มันจะบอกว่าคุณอยากลงดันนี้เนี่ย คุณจะต้องมีนักรบ แล้วก็ตัวของนักธนูในทีมเดียวกันถึงจะสามารถได้รับของ หรืออย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น คุณจะต้องมี มอนสเตอร์ปลุกพลังระดับสี่บวกอย่างน้อยสามตัวเข้าทีมอ่ะอย่างเงี้ยผมสามารถสู้ได้ ผมก็จะลองสู้ดูครับอ่ะลองสู้ดู อ่ะการสู้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวไอเทมด้วยแล้วก็ได้ในส่วนของตัวของด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าของเราได้ไปแล้วในรอบแรกเนี่ยไม่ได้รอบที่สองครับเพราะตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ เล่นภารกิจประจำชั้นเช่นคุณเคลียร์ภารกิจประจำชั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้เพชรนะครับเป็นต้นแต่ว่าชั้นเนี่ยผมเคลียร์ไปแล้วอยู่มุมซ้ายบนนะครับ นี่คุณสามารถดูได้เลยตอนเข้าร่วมเห็นไหมพอผมผ่านแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้ในส่วนของตัว โทเค็นผู้พิทักษ์ เอาไว้ใช้สำหรับในการอัพ พลังหอคอยนั่นเองคุณก็จะได้มีพลังเยอะขึ้น คุณก็จะสามารถลงดันที่ได้สูงขึ้น ซึ่งการลงดันเนี่ย มันมีผลยังไงบ้างถ้าเกิดว่าคุณพลังไม่พอเกมนี้เนี่ยเวลา เราพลังเยอะน้อยกว่ามอนมากๆเนี่ย มันจะโดนสิ่งที่เรียกว่าโทษของการโจมตีครับเช่นผมใส่ไปตัวเดียวเนี่ยพลังสักแสนห้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปลงดันแล้วแบบพลังเราน้อยกว่ามากๆเนี่ย มันจะมีโทษขึ้นมาครับ
Unable to carry out any more today.
เป็นโทษ ที่แบบว่าเออเวลาตีแล้วแบบติดโทษนะคุณจะตีไม่เข้าคุณจะโดน damage แรงมากนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นอันไหนดีที่แบบเห็นชัดๆเอาแบบนี้แล้วกัน นี่นี่
Unable to carry out any more today.
อ้าว ผมลง หมดแล้วเฉยเลยไม่มีรอบให้เหลือดูเลย what the fuck เอาเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะเป็นจู่โจมแล้วกันอันนี้ดูได้ แหมจะจะโชว์ซะหน่อยดันไม่เห็นซะอย่างนั้น อ่ะอย่างเนี้ยก็คือถ้าเกิดพลังเราไม่ถึงเนี่ยก็จะขึ้นสีแดงเลยบอกว่าคุณบทลงโทษนะ โดนลงโทษจะแรงมากอ่ะอย่างเนี้ยเราโดนแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมตีไม่เข้าด้วยอีก ห้าสิบเปอร์แต่ถ้าคุณแบบใส่ monster เข้าไปสักตัวหนึ่ง ลาบเห็นไหมมันจะกลายเป็นสีเขียวเลยอย่างเนี้ยคือ damage เรามากกว่าเกณฑ์ละเราก็สามารถลงได้แต่ถ้าคือคุณใส่ไปแล้วยังไม่ถึงเนี่ยอาจจะแบบกลางๆเงี้ยบทลงโทษก็จะลดลงเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าเกิดคุณใส่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวหาใส่เป็นสีเหลืองหน่อยอ่ะเป็นสีเหลืองแล้วอันนี้คือค่อนข้างยากสำหรับค่อนข้างยากเนี่ยก็จะไม่มีโทษนะครับแต่ว่า เกมมันจะเตือนคุณว่าเออเนี่ยคุณพลังน้อยกว่านะคุณมีโอกาสที่จะ แพ้มันได้โดยจะไม่มีการเสริมพลังให้กับตนเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพลังที่มากกว่ามากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วคุณจะได้รับโบนัส พลังนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้คุณผ่านนั้นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของพลังรบนะครับหรือพลังต่อสู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการเล่น Summoner War Chronicle โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะใครที่แบบว่า เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าวิธีนี้ได้พลังลบรวมทีมด้วยเนี่ยก็ไปลองใช้กันดูนะครับสาเหตุที่ผมพลังลบดันได้ไวเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมได้ไปลงพวกหอคอยหรือไปทำ เลเวลบัญชีเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามีพลังเยอะขนาดนี้ แม้ว่าจะไม่ได้เติมเยอะมากเนี่ยก็สามารถมีพลังสูงกว่า สามแสน ได้สบายๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบเทคนิคนี้ก็ไปลองดูกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกัน คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ